อ่อมไข่ผำค่ะ ใส่หมู อันนี้เฮาคั่วหมูก่อนเด้อพี่น้อง คั่วหมูก่อนค่ะ คั่วหมูให้สุกๆ แล้วค่อยใส่ไข่ผำค่ะ นี่คือไข่ผำเฮา คั่วหมูแล้วเฮาก็เติมน้ำก่อนค่ะ เติมน้ำก่อนค่อยสิใส่ไข่ผำค่ะ เติมน้ำก่อนค่ะพี่น้อง เติมน้ำลงไปค่ะ คั่วแห้งแล้วก็เติมน้ำลงไป รอให้หม้อเดือดก็ใส่ไข่ผำค่ะ น้ำเริ่มเดือดแล้วค่ะ อันนี้เฮาสิเอาผำลงค่ะ เอาไข่ผำลง ไข่ผำเฮา สีงามบ่ค่ะ ไข่ผำเฮาบ่ต้องใส่น้ำหลายเด้อพี่น้อง มันสิเป็นน้ำเองค่ะ น้ำมันสิหลายเอง รอเดือดค่ะ รอเดือดแล้วก็ถ้าใส่ผักชิมรสชาติค่ะ ปิดฝาไว้บัดนี้พี่น้อง ปิดฝาไว้ค่ะ ปิดฝาก่อน เปิดเบิ่ง สุกแล้วไปพี่น้อง เดือดแล้วไป โอ้ย ไอห้วยๆ พู้น สุกแล้ว บัดนี้เฮาสิใส่หอมลงค่ะ ซิมจางซิมเค็ม ปรุงตามใจชอบเด้อค่ะ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่พริกหลาย ตำหอมกระเทียมใส่ ใบบักกูดใส่ ตะไคร้ใส่ค่ะ พี่น้อง ขนาดเอาน้ำใส่หน่อยๆ นี่พี่น้อง ผำนี่เฮาบ่ต้องเอาน้ำใส่หลายค่ะ ต้องรอให้น้ำบกอีกจักบาดก่อน เดือด ถ้าให้น้ำบกจักบาดก่อนค่อยสิใส่หอมค่ะ ให้น้ำมันเหลือหน่อย ซั้นบ่ได้กินดอกพี่น้อง น้ำมันหลาย ผู้ใดแกงบ่เป็นใส่น้ำหลายบ่ได้กินเด้อค่ะ ขนาดนี้เฮาใส่น้ำหน่อยๆ ยังส่ำนี้ล่ะค่ะ ต้องรอให้เดือดให้น้ำบกก่อนค่ะ สุกแล้วค่ะ บัดนี้เฮาสิใส่ต้นหอมลงไปค่ะ หอมลงไป อันนี้ก็พอดีแล้วเด้อค่ะ แกงผำค่ะ แกงผำ หรือว่าอ่อมผำ ผู้ใดบ่มักซดน้ำก็รอให้น้ำบกอีกค่ะ รอให้น้ำเดือด ให้น้ำบกอีกก่อนพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้อีสานหาแนวกินนะคะ พ้อกันในคลิปหน้าค่ะ